สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ถึงหน้างานแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับเพิ่นจอดให้จอดรถอยู่บ้านนี่ครับ พ่อเจ้าของบ้าน
สองเดือน เกือบสองเดือนเคยสู่มาได้วัดนี้
ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ให้หม้องจอดรถ หม้องจอดรถ
ครับผม
แล่นวนอยู่สองรอบ
นี่นี่ไงอันเจ้ารถเอ็นนั่นออก
ครับ
แม่แม่มีลูกสาวกกอยู่สองคน อันนี้ลูกสาวหลาอันอันอันนี้ลูกสาวผู้รองลูกสาวกกอยู่ข้างบน
ศาลาตื่นแล้วบ่
ลูกสาวหลาขึ้นแล้วจ้ะ
อาบน้ำละลายอาบนี่นี่ก็ได้
อันนี้งานหยังเพิ่นนี่ครับ
งานซุ้มประตูโขงครับ
อ๋อประตูโขง
จะลองซุ้มประตูโขง
ก็ต้องมีดอกคนป้านั่นล่ะ
ฉลองประตูโขง
แต่บางเธอกันยังดี
บ้านท่าลาด
บรรทลาดหมู่เก่าวลาวลีครับ
ครับ วัดลาดวาลี
เพิ่นงานเขาจะเอามีอยู่ตลอดทุกปี งานหนักๆทั้งนั้นบ่มีงานบ่น้อย
มีแต่งานใหญ่ครับ
บ่ได้เข้าศาสนาศีลวัดนี่
ครับ
เพราะว่าถ้าบ่ได้กันได้เสียเรา เอาโอเคครับบัดนี้ฮะเดี๋ยวจะเอารถไอ้นั่นออกมาจอด
อันนี้รถ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวไปรถไอ้อัน รถฉากรถไอ้นั่นเขาจะออกมาจอดตรงมู่นี่
อันนี้รถพ่อนนท์ก็อยู่ข้างหน้า อันนั้นน่าจะเป็นรถพ่ออาชิตะ เอ้า พ่ออาชิตะมายามใดคือบ่รู้ข่าวเลยนี่
หานั่งเอาลายเส้นมาฝากไปนะจ๊ะ ก็จะไปฝากลูกสาวไป
เอ้ยเราลงมากเอาให้เรากันด้วยกับความน้ำเรา
ขอลายเซ็นเหรอครับ เอา เอาอยู่นี่ก็ได้ตัว เดี๋ยวเพิ่นก็ลงแล้ว
อ๋อจะไปฝาก
เรากันเที่ยงหน่อย
จะไปฝากสตางค์ไหมวะ บอกบอกสตางค์ว่าที่กันอยู่นี่ แต่เราบ่เอาเด้อ
เดี๋ยวปิดกระจกรถก่อน เอาอิหยังลงไปเนี่ยนี่
แต่ว่าเอาอะไร
เอาแต่เครื่องสำอางบ่
เอาค่ะ
เดี๋ยวอันพ่อเจ้าของสถานที่เพิ่นสิขอลายเซ็นอยู่
แม่จะเข้าไปในงานเลยเหรอ
เราไปท่านลงเส้นอาบน้ำหรือไหม
ก็ได้ว่าสะดวก
อยู่วัดน้ำบ่ไหลเหรอแม่
ฮะ
อยู่วัดน้ำบ่ไหลเหรอค่ะ
ฮะ อะไร
แม่น
เออว่าที่ไปบ่แม่นต้น
แม่น นี่แต่หนูอาบแล้วมันต้องมันกับบ่ไหลเลย
เบิ่งอยู่นี่ก่อน เบิ่งอยู่นี่ก่อนมาแล้วยังไม่ได้ไปเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนหมู่ได้นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนหมู่เด้
อ่า
เดี๋ยวเบิ่งก่อนหมู่
ที่แรกเห็นไอ้รถตำรวจว่านายอำเภอมา
วันนี้ไปสองหม่องครับหลังแรกอะศาลเจ้ากุดเป่ง
เพราะว่านายอำเภอว่าจะมาหกโมง
อำเภอโพนทองครับ
ไม่เห็นรถไปเห็นรถไปรถจังหูจักว่าอ้าวบ่แม่น
อันนี้งานที่สอง
แม่น้องแม่น้องอาจจะซื้อมาติดแอร์เลย ดีแลนด์ ซื้อสีแลนด์
มื้อแลงผมมานอนเล่นอยู่นี่เด้อ
เอาตามสะดวกตามสบาย
ตามสะดวกแม่เพิ่นว่า โอ้ได้หม้องนอนแล้วมื้อแลงนี่
ตามสะดวกแต่ว่าหาหา
แต่ว่ายุ่งแล้วล่ะยุ่งนี่
หายากันยุงมานำ
อ๋อหายากันยุงมานำครับ
อืม
ยุ่งแล้ว
พัดลมเลย พัดลมเอาพัดลมผมว่าให้พัดลมอยู่วัด อืม พัดลมวัดมันใส่หลายไปเลยล่ะ เพราะว่าเขาใส่หลายอยู่นี่
เตรียมตัวแล้วครับกำลัง ทาแป้ง แต่งหน้าหน่อยหนึ่งก่อนสิลงรถครับ
ที่เหลือถือแค่รถบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เหลือแต่รถบอสเนาะ
แม่น นี่ครับ บรรยากาศงานครับ ย่างไปนี่หน่อยหนึ่งก็เข้าได้ละ
ปลาไม่หนีมั้งเนาะ ปลาไม่หนีถอยเขาบ่ได้ค่ากงดิน
โอ้ยรถเพิ่นเข้าซองนี้ได้อยู่นี่
เจ้
แม่น
อ่าเออเออ
ถ้าบ่ซองนี้ก็นำแบบ เพิ่นก็
ครับพี่น้อง
ออกก่อนคือกัน
ทราบเนาะ
รถบ่เพิ่นออกก่อน
อ่า
เพิ่นบ่ได้อยู่ฮอด
บอกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า
แจ้งเพิ่นออกก่อน
ถนน ตามเส้นขางกำแพง ครับก็อยากให้พี่น้องเขาเอารถมาจอด ครับ
โอ้ยใจแต่นั่ง
เรื่องพี่น้อง
บ่โตก็สิบ่จอดนี่นะนั่งตั้งตั้งนี่บ่โตก็มาจอดนี่
ได้อยู่รถเพิ่นบ่คันบ่ใหญ่ แม่น เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้อยู่ฮอดเช้าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ ออกก่อน
เล่นเล่นนะลูกไม่เอานะลูกมันมียาง
งานบ่ได้ของเราก็บ่อยู่
มาแล้วครับ
เห็นป่ะเสือมึง
จอดไปที่รถก็จอด
เอาไม่หน่อยล่ะ
แม่น้อยอยู่ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
เห็นพี่อุ๋งอิงไหมคะ ไหม เอ๊ะ
อุ๋งอิ๋งเป็นคนจั่งใดเพิ่นว่า นี่ครับ นี่อุ๋งอิ๋ง
เฮ็ดจังไหนก็รอกกระเดียโทษให้รถเป็นบ้าน้ำลายปานนั้น ผู้น้อยผู้ใหญ่ครับแต่ ผู้เฒ่าผู้โถมาหมดปูสาดเต็มขึ้น
เอาคนเขาทางใดหมดเนี่ยเขาทางหนาได้หมด
เพิ่นมาปูสาดแต่เว็นแหละเพิ่น
เขาแก่ได้คนหนาเขาแก่ได้คนหนา
ถ้าไปพร้อมกันติ
กลับไปพร้อมกัน
ถ่ายแองจี้ก่อนแป๊บนึง ประมาณนาทีหนึ่งสองนาที
เร็วแน่ตาลายงามงามงาม
ไม่
เอาคือถ่ายรูปก็ได้ตัวครับนี่ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้มา ครับ
ใช่ใช่
ใช้หลังด้านหลังก็ได้หรอ โอ้ท่านนั้นไม่แจ้งนี่
เอาลุงไทยเท่านั้นน่ะ
แม่ยายมาถ่าย ถ่ายน้องๆเลย เร็วเร็ว ขออนุญาตด้วยจ้า หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
แม่จะสมพออีแม่น้ำแน่นี่แม่
เอาเอายี่แม่เหรอแม่เอาสิเอาสิส่งให้
มื้อแลงมาพ้อกันครับ บ้านท่าลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไปถ่ายรูปกูนะไป ถ่ายรูปกู
ถ่ายให้เพิ่นแหน่ก็ได้ดอกส่งให้เพิ่นก็ได้ตั่ว
มามา ยายปุ่นมาสิถ่ายให้เดี๋ยวจังสิ เดี๋ยวสิส่งให้อีปิวจะไปเอาน้ำอีปิวเองเด้อ จ้าหนึ่งสองสาม อุ้งอิงกับไดมอนด์นี่คือมากหลายเนี่ย อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เออพอท่านได้โอนเงินค่าเบียร์ให้เจ้าอยู่อ่ะ
เดี๋ยว ท่าแองจี้ก่อน ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ มื้อนี้อยู่ร้อยเอ็ด มื้ออื่นอยู่ศรีสะเกษครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ บ้านเสียว
ปลาปลากันท่านได้เดี๋ยวออกไปบนรถใหญ่อีกทีนึง
มื้อนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับ ให้มีหม้องจอดรถครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ